มื้อนี้บ่เว้าหยังหลายนะครับเนาะเดี๋ยวพาเลาะย่างเบิ่งซื่อๆนะครับ ก็ ใกล้จะ ได้เก็บเกี่ยวนะครับน่าจะประมาณ ปลายเดือนนะครับ ถ้า ถ้าแดดนะครับถ้าแดดนี่มันสิง่อมเร็วนะครับมันสิก้มเร็วประมาณนั้นเนาะ พาย่างเลาะเบิ่งนะครับเนาะ เอาน้ำออกเบิดแล้วครับเพราะว่าตอนแรกมันมีโอกาส ย่านย่านมันล่มนะครับก็เลยเอาน้ำออกนะ พอเอาน้ำออกนี่คันเจอแดดนี่สิแห้งเร็วจริงๆนี่ถ้าเขามันบ่สูงหลายเนาะ เอาน้ำไว้นะครับเอาน้ำไว้ จน จนเกือบเก็บเกี่ยวนะครับประมาณจักสิบมื้อหลังเอ่อก่อนเก็บเกี่ยวจักสิบมื้อค่อยเอาน้ำออก เม็ดมันจะตึงดีจะตรงดีนะครับแต่นี่มันมีบางจุดที่มันเอ็นๆนะครับเนี่ยนี่จังจังไห้นี่เนี่ยนะมันเอ็นผมเลยเอาน้ำออกเบิดเลยนะครับเบิดธงนะ แปลงทดลองผมนะ เขาก็เงยข้อขึ้นนะมีแต่ห่วงนะครับลมแต่ก็ได้ผล ถ้าอย่างรอเบิ่งนะครับเนาะ ผลผลิตก็ประมาณนี้นะ พอใจอยู่นะครับเฮาเอาน้ำออกก่อน เวลามันก็ บ่ขายดีแต่ว่ามันก็ต้องเอาออกเนาะครับ ในเมื่ออ่าดิน เบิ่งดินมันก็ยังชุ่มอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้อยู่นะครับนะ มีไฮ่นี่ที่มันยังชุ่มหลายว่ามันมันบ่ล่มผมก็เลยเอาน้ำออกหน่อยนะครับเหลือเหลืออยู่น้ำพื้นนะ นี่แปลงนี่อยู่มุมพุ่นมันก็สิล่มอยู่หน่อยหนึ่ง คันช่วงช่วงที่มันเริ่มเอนน่ะถ้าเราบ่น้ำออกก็มันเดินได้เริ่มล่มจุดหนึ่งนะมันสิไปเบิดพื้นเลยนะครับก็เลยต้องเอาออกเนาะ อยู่นี่บ่ได้ฉีดยานะครับนะ มี บางท่านเพิ่นคอมเมนต์ถามฉีดยาหยังประมาณนี้บ่ได้ฉีดนะครับยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ฉีดเนื่องจากนะเบิ่งเรือนครับ เรือนอยู่นี่เลยบ้านอยู่นี่เลยนะครับ บ้านอยู่กลางนาเลยนะครับก็เลยบ่บ่ฉีดบ่หยังเลยหน้าต่างก็อยู่นั่นนะครับเปิดออกมาก็เห็นเขาเลยบ่ฉีดคันนานี่ก็ตัดเอานะครับนี่ใช้วิธีการตัด ตัดสามรอบพู้นนะ กว่าจะหมดฤดูกาลเนาะ พอเบิ่ง เบิ่งจุดที่มันล่มครับนี่ เฮาน้ำออกนี่จุดที่มันล่มมันก็ยังได้ผลผลิตอยู่ครับห่วงมันก็ มันเงยขึ้นนะครับ ถ้าบ่มีถ้าถ้ามีน้ำนี่ มันห่วงมันสิจุ่มน้ำนะมันสิดำ กว่าที่มันจะเงยคอนี่เม็ดมันก็ดำเบิดมันก็เสียหายนะ อันนี้เอาออกเบิดเลยครับอันนี้น้ำน้ำที่มานี่เอาน้ำเข้าใหม่นะครับมันเงยคอแล้วผมเอาน้ำเข้าว่านนี่ ใส่น้อยๆนะครับประมาณท่วมหลังมือละน้อยเดียวนะครับ ให้นี่มีให้เดียวละที่เอาเข้ามาหน่อยหนึ่ง จุดนี้ล่ม จุดนี้ก็ล่มครับไร่นี่ ผมให้เบิ่งเหตุผลมันล่มแล้วก็ เฮาน้ำออกนะครับนั่นเห็นบ่ห่วงหนาตึบเลยครับก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็สิ เฮ็ดให้รวงข้าวเม็ดข้าวบ่แข็งแรงเฮาน้ำออกไวหลายนะครับ จริงๆต้องเอาไว้อีกนะครับน้ำเนาะ เนี่ยเอาน้ำออกจนดินแห้งเลยครับนี่ เหลือพอซุ่มๆเปียกๆนี่แหละนะเพราะว่าเราต้องรักษาจุดนั้นครับที่มันล่มเนี่ยพอมันล่มครับมันสิเป็นปล่องเลยล่มไปนะครับเห็นบ่ ไปเป็นหลุมเลยนะครับนะ ก็เลยเอาออกเบิด กะเสียดายอยู่ครับ เหตุผลต้นข้าวมันสูงโพดนะครับถ้ามันบ่สูงนี่ ถ้าเป็นข้าวเตี้ยนี่เราเอาน้ำใส่ได้เลยครับใส่ไว้จนกว่ามันจะ จนกว่ามันจะถึง อ่าก่อนก่อนเก็บเกี่ยวสิบมื้อก็เอาน้ำออกก็ได้นะครับเหลือเป็นตมก็เกี่ยวได้นะครับมันก็ได้ผล หลายกว่า เม็ดเต็มนะ ข้าวเตี้ยมันก็ ดกอยู่ครับ ผู้ใดเพิ่นเอาข้าวเตี้ยมาใส่ที่เพิ่นเขาเอิ้นข้าวอีเตี้ยเนาะมันได้หลายแต่ว่าอั่น มันบ่สู้ข้าวกขเฮานะครับเวลาเฮาหุงเฮานึ่งถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับนึ่งก็ขึ้น ขึ้นหวดได้หลายกว่าน้ำหนักดีกว่ายามเวลาเราเก็บเกี่ยวเบิ่งคือบ่หลายยามเก็บเกี่ยวแล้วได้หลายนะครับเนาะเป็นข้าวกข จั่งจั่งแปลงนี้ก็เป็นอัน อันข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้ากลางนะครับบ่ถึงกับอ่าดอหลายนะครับถ้าดอหลายเนี่ยมันได้เกี่ยวแล้วนะอันนี้มันสิเกี่ยวปลายเดือนนะ ปลายเดือนตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาประมาณนั้นนะ ช้าสุดบ่เกินต้นพฤศจิกานะครับได้เกี่ยวแน่นอนนะถ้าแดดแบบนี้นี่ บ่เหลือครับนี่ สิ้นเดือนนี่ ได้เกี่ยวแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวดอเตี้ยนี่ เพิ่นสิเกี่ยวช่วงออกพรรษาครับประมาณบ่เกินวันที่ยี่สิบนะเพิ่นก็พากันเกี่ยวแล้วเนาะ ขึ้นไปเทิงๆน่ะมันสิมีข้าว ข้าวดอข้าวเตี้ยนะครับเหลืองๆเห็นบ่ห่างๆเนาะเขาเจ้าหว่านไว้ แปลงติดกันนะครับ เพิ่นก็สิเกี่ยวบ่เกินออกพรรษาเนี่ย ผมย่างไปเบิ่งมันกลมนี่ยังบ่ได้กลมครับนี่มันยังตั้งอยู่นะ จริงๆอยากเกี่ยวพร้อมเพิ่นแหละเพราะว่ารถเกี่ยวลงมาของผมมันแปลงทดลองผมนี่อยู่ใกล้เพิ่นเนี่ยครับ มันแค่ไล่ไล่กับงานเดียวนะครับ งานหนึ่งก็อยู่นี่อยู่เทิงโน้นนี่ คู่สาเลยครับผมเฮ็ดนาใส่คู่สานี่ แปลงนี้ออกช้ากว่าหมู่นี่ย้านเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าตอนที่ ผมใส่ข้าวนะ ดินมันแก่นนะครับมันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นเลยนะครับมันขึ้นทีหลังหมู่พอขึ้นทีหลังนี่เบิ่งฮวงเพิ่งจะออก เนี่ย เพิ่งจะมาตากเกสรนะครับ แต่ว่าคันเกี่ยวบ่ทันหมู่ก็เดี๋ยวไว้ก่อนสิเกี่ยวมือเอานะครับ แต่แต่ไอ้ตัวไร่หนึ่งเนี่ยนี่เบิดนี่ ไร่เดียวนี่ครับเนี่ยแนมไปในไร่หนึ่งแปลงทดลองเนี่ย ถ้าเกิดว่าแปลงเทิงๆเพิ่นมาเกี่ยว ผมก็สิอ่า ผมสิถามเพิ่นก่อนนะครับว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวมื้อใดให้ท่ากันแน่ประมาณนี้พอรถเกี่ยวลงมาให้มันมาไล่ๆกันเลยนะครับ ของเพิ่นสิเกี่ยวก่อนแต่ว่าผมไปรอเบิ่งของเพิ่นน่ะมันมีอยู่ อ่าบางจุดมันก็ดอคือกันแต่ว่าบ่ดอคักมันสิประมาณของผมนี่ล่ะสิได้เกี่ยวไล่ๆกันนะ ประมาณนี้ เนี่ยครับเฮ็ดข้าวสูตร แปลกๆนะครับ สูตรข้าวเจ้าซานะครับ ผมเฮ็ดใหม่ๆจนเพิ่นซากันเพิ่นบ้านว่าเฮ็ดอิหยังจั่งซี้เพิ่นว่า ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับเนาะพาเลาะเบิ่งซื่อๆยามมื้อเช้านะครับเนาะ ตอนนี้บ่ได้ฉีดหยังแล้วนะครับ บ่ได้ฉีดบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ปล่อยนะครับข้าวมันมาถึง จนจนนั่นกลมแล้วข้าวบางจุดยังเป็นน้ำนมอยู่ครับแต่ว่ามันมันกลมเลยเห็นบ่ คือมันหนักห่วงนะครับ ปีกายนี่ผมใส่ข้าว ข้าวข้าวกลางคือกันล่ะแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ อ่าห่วงเวลานี้นะครับช่วงข้าวเขียวๆจั่งซี้มันยังตั้งอยู่นะครับน้ำหนักมันบ่ได้นะมันยังตั้งอยู่เลยแต่ปีนี้ข้าวยังเขียวๆอยู่บางจุดยังเป็นน้ำนมมันกองแล้วนะครับเนี่ย แต่ผมก็จะมาเอ่อฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนให้อยู่นะครับกันข้อข้อร่วงหลักหักนะครับแล้วก็กันเม็ดหล่นนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ รอเบิ่งข้าวยามมื้อเช้า